เวลา สิบหกนาฬิกาวานนี้ค่ะพลตำรวจตรีพิษณุอุณหาเสรีผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานีนำกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมตัวนายอภิชาติอายุ ยี่สิบหก ปี ผู้ต้องหาเชือดคอนายมงคลมีศรีอายุ เจ็ดสิบสอง ปีเสียชีวิต มาทำแผนประกอบคำรับสารภาพค่ะ โดยมีญาติและชาวบ้านที่ทราบข่าวเดินทางมาดูเป็นจำนวนมาก ซึ่งนายอภิชาตินะคะได้ให้การรับสารภาพค่ะว่าใช้มีดเฉือนคอฆ่าปู่จริง เนื่องจากปู่พูดต่อว่าตำหนิเรื่องที่ตนไม่ไปทำงาน เป็นทหารก็ไม่ได้ และปู่ชอบพูดจาเสียดสีดูหมิ่นบุพการีทำให้โมโหแค้น จึงได้บีบคอปู่สองครั้ง ญาติที่นั่งอยู่ด้วยห้ามปรามหลังกินข้าวเสร็จค่ะปู่ก็ได้ออกมานอนที่โรงเก็บของ ตนอาศัยจังหวะที่ปู่เผลอค่ะฟาดด้วยท่อนไม้จนสลบพอปู่ฟื้นขึ้นมานะคะ ตนก็นำมีดทำครัวมาเชือดคอปู่จนเสียชีวิตแล้วหลบหนีไป กระทั่งมาถูกตำรวจจับกุม รู้สึกเสียใจอยากขออโหสิกรรมปู่ โดยใช้เวลาทำแผนเพียง ยี่สิบ นาทีนะคะ เสร็จแล้วก็ควบคุมตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ พลตำรวจตรีพิษณุอุณหาเสรีผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานีนะคะ ได้เปิดเผยว่าผู้ต้องหาเคยบวชมาหนึ่งพรรษา มีประวัติเกี่ยวข้องกับยาเสพติด และมีอาการทางจิตประสาทเล็กน้อย พูดจาวกวนไม่รู้เรื่อง อ้างแต่เพียงว่าปู่พูดจาเสียดสี และต่อว่าหลายเรื่อง ทำให้โกรธ จึงลงมือก่อเหตุแล้วหลบหนีไปเพียงสองชั่วโมงนะคะ ตำรวจก็สามารถติดตามจับกุมตัวเอาไว้ได้ ซึ่งญาติก็ยืนยันค่ะว่าจะไม่ประกันตัวผู้ก่อเหตุเด็ดขาด โดยจะให้รับกรรมในสิ่งที่ก่อไว้ค่ะ
จุดที่ทำให้เราต้องลงมือเนี่ย
อืมแอดพูดความจริงหน่อยสิอืม
อืม ปู่ด่าอะไรเรา
อืมเขาด่าอะไรเรา
หลายเรื่องอยู่ ก็พูดถึงเรื่อง ใหญ่โตมโหฬารครับ
อย่างเช่น อย่างเช่น
อ๋อ
อย่างเช่นอะไรครับ อย่างเช่นอะไร
ดูหมิ่นบุพการีอะไรประมาณนี้ครับ
อ๋อ